เนื้อหาในคลิปนี้ สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม เสียงฟ้าร้องคำราม พรึมพรำ คล้ายส่งสัญญาณ บอกว่าฝนกำลังจะตกอยู่เหนือเมือง เล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะสงบเงียบดี ตึกร้านค้า เรียงราย กันเป็นแถวแถว ผู้คนเดินผ่านกันไปมา เพื่อหาจับจ่าย ใช้สอย ของที่ตนเองต้องการ อยู่ตามริมขอบถนน ที่มีรถวิ่งผ่านไปมา อยู่เป็นช่วงระยะ พอให้ไม่ต้องเหงา สายลมเริ่มพัดแรง เสียงดังหวีดหวิว กิ่งไม้ลู่ลม เคลื่อนไหว ไปตามกระแส ท้องฟ้าที่มืดครึ้ม เริ่มร้อง ส่งเสียงคำราม ถี่ขึ้น อยู่เป็นระยะ ไม่นาน สายฝนก็เริ่มโปรยปราย กระจายไปทั่วเมือง ความเย็นฉ่ำได้เริ่มเข้ามาเยือน ด้านใน ชายหนุ่ม ผู้มีรอยยิ้ม ที่อบอุ่น และจิตใจที่อ่อนโยน เขาทำงานอยู่ในร้านหนังสือเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในเมืองชนบทที่ทุกอย่างดูเหมือนว่ามันจะช้าและสงบ แต่ถึงกระนั้น เขาก็พอใจกับทุกสิ่งที่เป็นอยู่ วันหนึ่ง ในช่วงฤดูฝน เขาได้พบกับสาวสวยคนหนึ่ง เธอชื่อ แพรวา หญิงสาวสวย จิตใจดี ที่ใครหลายคนใฝ่หา เธอผู้มีความฝัน และศิลปะในหัวใจ เธอได้มาร่วมงาน เทศกาลดอกไม้ที่จัดขึ้น กลางสวน สาธารณะ ภายใต้เสียงฟ้าร้อง พรึมพรำ และแสงไฟ ที่ถูกประดับประดาไว้ตามงาน ที่ดูสวยงาม เป็นบรรยากาศที่ทำให้ทั้งคู่ รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตได้หยุดนิ่ง ไปชั่วขณะในช่วงเวลานั้นที่พบกันครั้งแรก ความประทับใจ ครั้งแรกพบ พบแรกรัก กลายเป็นเครื่อง จุดประกาย ให้เมล็ดพันธุ์ แห่งความรักได้เริ่มงอกงามขึ้น อย่างอ่อนโยน เมื่อเวลาได้หมุน เวียนผ่านไป เขาทั้งสองดนัย และแพรวา ก็ได้เริ่ม ใช้เวลาร่วมกัน ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่น หรือนั่งคุยกัน ที่ร้านหนังสือ เล็กๆของเขา ที่อบอุ่น ใต้แสงดาวเดือน ในคืนที่ลมพัด เอื่อยๆทำให้รู้สึกเย็น สบาย ทั้งคู่ได้แลกเปลี่ยน ความฝัน และความหวัง ในอนาคตต่อกัน กับคำพูดที่แสนอ่อนหวาน และรอยยิ้ม ที่สว่างไสว ที่จริงใจ ให้ได้บรรเทา ความเหงา ของในอดีตของคนทั้งคู่ทำให้พวกเขาได้เชื่อว่าในชีวิตนี้ ความรักสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ แต่แล้วทว่าความสุขนั้นไม่เคยปราศจากความทุกข์เมื่ออดีตของแพรวา ที่เธอพยายามที่จะเก็บซ่อนเร้นไว้ กลับโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง อดีตของแพรวา ที่เธอเคยมีความสัมพันธ์ ในอดีตที่ได้จบลงด้วยความเจ็บปวดและอดีตของเธอกลับมาปรากฏตัวในรูปแบบของพีชายหนุ่มผู้ซึ่งไม่ยอมรับการจากลาของเรื่องในอดีตของเขากับแพรวา เมื่อเห็นแพรวามีรักใหม่ด้วยความอิจฉาริษยาและความเกลียดชัง เขาเริ่มก่อเรื่องราวทำความวุ่นวายรบกวนความสุขของแพรวาและค่อยๆพยายามแทรกแซงความสัมพันธ์ของดนัยและแพรวาที่เพิ่งเริ่มเบ่งบาน ให้เกิดความร้าวฉาน นอกจากนั้นครอบครัวของแพรวาเอง ก็ยังมีความกังวล และยังไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของแพรวา และดนัยเพราะกลัวว่าความเจ็บปวดเหมือนในครั้งอดีตจะเกิดขึ้นกับเธออีกครั้งความขัดแย้งเหล่านี้ทำให้ก่อเกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นและความสับสน ในหัวใจของแพรวา เมื่อดนัยได้รับรู้ถึงความทุกข์ของแพรวา ด้วยความรักและความห่วงใย เขาจึงตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ให้อุปสรรคเหล่านั้นจากอดีตมาบั่นทอน ความสุขและความรักที่เพิ่งเกิดขึ้นของเขาและแพรวา ลงได้ เขาใช้ความอบอุ่น ความรักและความจริงใจ ในการปลอบประโลมเธอ พร้อมกับแสดงให้ได้เห็น ว่าความรักที่แท้จริงนั้น มันมีพลังที่ยิ่งใหญ่ในการรักษาเยียวยาจิตใจ ที่เจ็บปวดแม้ในวันที่มีพายุ รุนแรง แห่งความสับสน และความวุ่นวายที่เข้ามาปกคลุม ทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง ก็ตาม ทั้งคู่จึงได้เริ่มต้น เพื่อที่จะต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับพีในวันที่มีอารมณ์รุนแรง หรือการเอาชนะใจของครอบครัวของแพรวาที่เต็มไปด้วยความกลัว และความเข้าใจผิดดนัยและแพรวา พวกเขาค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ให้เป็นสะพานแห่งความเข้าใจและความไว้วางใจ ทั้งบทสนทนาและการแสดงออกของความรักของคนทั้งสอง ที่ไม่มีวันหวั่นไหว ให้วันเวลาได้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักของคนทั้งสองนั้นมั่นคงแค่ไหน เมื่อวันเวลาได้เลยผ่านพ้นไป ความรักของดนัยและแพรวาได้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าอุปสรรคทั้งหมดทำให้พีเริ่มก้าวถอย เขาค่อยๆถูกบั่นทอนไปทีละน้อยด้วยความจริงและความตั้งใจของคนทั้งคู่ที่ทำให้พีได้เห็น และครอบครัวของแพรวาเองก็เริ่มได้เห็นและเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงนั้นมีค่า มากกว่าความกลัวในเรื่องของอดีตและสุดท้ายดนัยและแพรวาก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น ว่าหัวใจ ที่เต็มไปด้วยความรักนั้น ทุกอุปสรรค ทุกเรื่องราว ก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้ คล้ายกับสายลม ที่พัดพา ดอกไม้ ให้เบ่งบานอีกครั้ง ในวันใหม่ที่สดใส ค่ำคืนที่ดวงดาวพราวแสง อยู่เต็มท้องฟ้า สายลมพัดโชยหวิวไหว ทำให้ดนัยและแพรวา ที่ยืนอยู่บนสะพานเล็กๆ ท่ามกลางแสงดวงดาว และสายลม ที่พัดอ่อนไหว ทั้งคู่ รู้สึกถึงความสงบอยู่ในใจเป็นที่สุด พร้อมกับความมั่นใจว่า ไม่ว่าชีวิตจะได้พัดพา อะไรเข้ามาให้ พวกเขาจะต้องสามารถก้าวพ้นผ่าน มันไปได้ด้วยกัน ความรักของพวกเขา ทั้งสองคน อาจจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับใคร ได้อีกหลายคน ที่เชื่อว่าความรักเป็นพลังแห่งการต่อสู้ และไม่ยอมแพ้เพื่อความรักที่แท้จริง และจะได้รับผลแห่งรักแท้ที่แท้จริง นั้นกลับมาเสมอ และเรื่องราวของความรักของดนัยและแพรวา เขาทั้งคู่ก็คืออีกหนึ่งของความรักที่แท้จริง ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่มันถาโถมเข้ามา และฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ และได้สมหวัง ได้ดั่งใจ และสำเร็จได้ดั่งใจปรารถนา และสุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านที่มีความรักอยู่ หรือยังไม่มีก็ตาม ที่กำลังเจอกับอุปสรรคและปัญหาใดๆอยู่ ขอให้ทุกท่านจงอย่ายอมแพ้กับอุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้ถาโถมเข้ามา ในชีวิตจงสู้กับมัน จงอย่ายอมแพ้ ทั้งที่ยังไม่ได้สู้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือท่านใดมีความคิดเห็นประการใด ก็สามารถพิมพ์เข้ามาติเตือน แนะนำกันได้นะครับ หากชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ